สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะมื้อนี้โกเฮง Channel นะคะ หลังจากเลิกงานแล้วนะคะ พี่น้องคะกะมาผ่อนคลายนะคะ ตามธรรมชาติค่ะพี่น้องคะการผ่อนคลายตามธรรมชาติเนี่ยเห็นแล้วมีความสุขนะคะ งานแล้วนะคะ พี่น้องคะก็คืออยากกินข้าวแล้วเนาะค่ะเนาะนะคะทำงานทั้งวันนะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่ติดตามที่มารับชมนะคะโกเฮง Channel นะคะเมื่อนี้โกกะนะคะก็หลังจากเลิกงานเนาะกับพักผ่อนนะคะ เพื่อ ให้บรรยากาศนะคะ เย็นๆร่มเย็นนะคะ สีเขียวของธรรมชาตินะคะ เห็นแล้วมีความสุขนะคะ พี่น้องคะแล้วก็ได้ยินเสียงนกเสียงกาเสียง จิ้งหรีดนะคะ ตามธรรมชาติเนาะนะคะมื้อนี้โกเฮง Channel นะคะ พี่น้องคะเอาส้มตำมาฝากอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ เชิญมากินนำกันเด้อค่ะเด้อนะคะ แบบแซ่บเลยนะคะ ผู้ใดที่เลิกจากงานแล้วแล้วก็เมื่อยนะคะ พี่น้องคะนะคะ อย่าลืมมากินนำกันนะคะส้มตำแบบแซ่บๆนะคะ เว้ามายังอยากกินล่ะค่ะ พี่น้องคะกลืนน้ำลายลัดล่ะ มาค่ะเพื่อนๆคะมากินส้มตำบักฮุงกันนะคะ เป็นบรรยากาศแห่งความสุขค่ะพี่น้องนะคะตำบักฮุงแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง กินส้มตำบักฮุงปิ้งไก่ค่ะ มาเบิ่งว่าตำบักฮุงใส่หยังแน่เนาะค่ะเนาะมีข้าวปุ้นนำค่ะพี่น้องแบบแซ่บนะคะ ค่ะหลังจากเลิกงานมาเหนื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ บางครั้งเราก็อยากสบายๆนะคะเราก็จะ เอาส้มตำมากินกับไข่ต้มนะคะ แล้วก็ปิ้งไก่นะคะ พี่น้องนะคะกับน้ำหวานนะคะ กินแล้วก็กินน้ำหวาน เย็นๆนะคะ มาค่ะกินส้มตำกันหลังเลิกงานนะคะ เพื่อนๆค่ะ แบบแซ่บค่ะพี่น้อง ซื้อส้มตำมาใหม่ๆแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ โอ้มาชมมาชมค่ะ ส้มตำแบบแซ่บเลยเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกินก็กับปุ่นสัวเนาะค่ะเนาะโอ้มีกุ้ง นะคะส้มตำทะเลรวมนะคะ มากินนำกันแซ่บๆค่ะ เดี๋ยวเอาขนมจีนลงสัวนะคะพี่น้องคะเอากระปุ่นลงสัวแซ่บๆค่ะพี่น้องมา กินด้วยกันค่ะ ส้มตำทะเลรวมค่ะพี่น้องมากินนำกันค่ะหลังจากเลิกงานมาเหนื่อยๆนะคะ บางท่านอาจจะกินข้าวเที่ยงบ่อิ่มเนาะค่ะเนาะมากินข้าวตอนหลังเลิกงานเฮานี่ค่ะพี่น้อง กินอยู่บ้านเฮายังมีความสุขค่ะบ่ต้องเร่งรีบเวลานะคะ แบบแซ่บค่ะ ข้าวปุ้นค่ะพี่น้องเอาลงไปนะคะ แบบแซ่บเลยค่ะ มาซาวข้าวปุ้นซาวนำกันค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวยาวๆค่ะ ยาวแห้งค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวปุ้นซาวแบบสุดยอดเลยค่ะซาวอีหลีค่ะยาว เอาลงไปนะคะ โอ้สุดยอดเลยค่ะ ข้าวปุ้นหลายค่ะพี่น้อง หลายแห้งค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บค่ะมากินนำกันค่ะ ซาวข้าวปุ้นลงไปแบบแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวปุ้นซาวค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวใหม่ๆเด้อค่ะเพิ่นเฮ็ดไว้มื้ออื่นเช้ามันจะเอาไปขายนะคะ กินแบบเต็มจานเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพื่อน กินข้าวปุ้นนำกันค่ะ ส่งเช็คกันนะคะเนาะ อุ้ยค่ะพี่น้อง หมู่มากินได้หลายคนมึงได้เนาะ นะคะ แซ่บค่ะแซ่บค่ะมากินนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ข้างในกับส้มตำนะคะ เอาที่ใครถนัดเนาะ นะคะ เอาที่คุณถนัดกันแล้วกันนะคะ พี่น้องแซ่บแห้งด้วยค่ะ อิ่วข้าวปุ้นล่ะค่ะพี่น้อง เส้นยาวๆค่ะ อิ่วข้าวปุ้นแล้วก็มากินกับส้มตำค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บเป็นตะนายค่ะ มาค่ะมากินนำกันค่ะ โอ้ยแห้งก็จะเว้าแบบฟ้าวๆในเด้อค่ะพี่น้อง หิวค่ะพี่น้องหิวหิวหิวค่ะ หิวค่ะพี่น้องหิวหิวค่ะ มาชิมดูอู้ ค่ะแซ่บ บักหอยหน่วยใหญ่ๆค่ะพี่น้อง กินอีกค่ะพี่น้องกินอีก แซ่บเป็นนายค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ แล้วก็ตำเนี่ยแซ่บให้เนาะ ของนี่ก็ตำเป็นค่ะ แม่ค้าขายส้มตำเก่า อุ้ยแซ่บค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องมากินนำกันเนาะค่ะเนาะ กินตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นแล้วค่ะพี่น้องเอาข้าวปุ้นลงซั่วใส่กันนะคะพี่น้องคะตำบักหุ่งทะเลรวมนะคะพี่น้องคะ แซ่บแซ่บค่ะ และที่นี่เฮาเผ็ดแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามากินกับต้มไข่ค่ะพี่น้อง ต้มไข่ก็แซ่บหอมนะคะต้มใหม่ๆนะคะการต้มไข่บ่ให้ดำนะคะพี่น้องเทคนิคการต้มไข่บ่ให้ดำก็คือต้มประมาณนะคะ6นาทีค่ะพี่น้อง6นาทีถึง7นาทีแค่นั้นนะคะถ้านานกว่านั้นเพิ่นจะดำนะคะสิ่งที่เป็นประโยชน์ออกจาก อยู่ในไข่ก็จะหายไปนะคะเพราะว่าไข่นี่ให้โปรตีนนะคะไข่แดงก็ให้คุณภาพอย่างสุดยอดเลยนะคะพี่น้องคะเป็นสิ่งที่บำรุงร่างกายเราได้ดีดีค่ะพี่น้องคะ แล้วก็จากนั้นนะคะเราก็กินปิ้งไก่ค่ะโอ้ยไก่นะคะเพื่อนๆคะโอ้ยไก่ค่ะ เพื่อนๆคะถ้าเฮากินเผ็ดแล้วนะคะ เฮาก็อย่าลืมกินกับมะละกอสุกค่ะ มะละกอสุกค่ะพี่น้องคะแซ่บแซ่บหอมหวานค่ะเป็นมะละกอจากบ้านนอกบ้านนอกนะคะ พ่อใหญ่เราไปหน้าเราไปเอามาให้ค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องคะแล้วเอามาไว้ ก็เลยปาดสู่เรากินค่ะพี่น้อง นะคะแบบแซ่บเลยค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง สุดสิพรรณนาความแซ่บนะคะ กินส้มตำแล้วอย่าลืมชาเขียวนะคะเพื่อนๆแก้เผ็ดจะอร่อยมากค่ะ อร่อยมากเลยนะคะชาเขียวเต็มแก้วเลยค่ะ กินให้หวานสดชื่นไปเลยค่ะกินให้สดชื่นไปเลยค่ะ ชาเขียวอร่อยอร่อยจ้า กินเผ็ดเราอย่าลืมกินชาเขียวนะคะ ชาเขียวทำให้เราตื่นเต้นนะคะเพื่อนๆ เพราะมีคาเฟอีนเล็กน้อยจ้า อร่อยมากนะคะเขาเรียกว่าชาเขียวนมสดนะคะเนี่ย ดูดอร่อยอร่อยค่ะ มากค่ะ ชิมดูนะคะ คือหวานแต่ อร่อยมากจริงๆค่ะเพื่อนๆ กินกับมะละกอสุกโอ้ยแซ่บไปเบิดสุอย่างค่ะพี่น้อง กินกับมะละกอสุกค่ะ สุกคาต้นค่ะพี่น้อง มาค่ะกินส้มตำแล้วก็กินผลไม้นะคะมะละกอนี่ค่ะให้วิตามินนะคะผู้ใดที่เป็นท้องผูกนะคะสามารถที่จะกินมะละกอได้นะคะ แบบแซ่บค่ะพี่น้องนะคะแต่สำหรับท่านที่เป็นเบาหวานก็ควรกินสองเสียวนะคะสองวงกลมก็ได้ค่ะนะคะ แต่สำหรับท่านที่บ่เป็นหยังนะคะซัดเบิดจานเนี่ยก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ซัดเบิดจานแห้งแซ่บค่ะพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บค่ะ นะคะโปรตีนจากไข่เนาะนะคะส้มตำก็มีโปรตีนเช่นกันมีหอยมีกุ้งนะคะเพื่อนๆโอ้แบบแซ่บนะคะปลาร้าเป็นต้มแบบดีนะคะ มากินด้วยกันค่ะกินเผ็ดแล้วก็ใส่ชาเขียวค่ะพี่น้องนะคะโอ้หวานหวานค่ะพี่น้อง แล้วก็ไก่กับโปรตีนอีกค่ะแบบแซ่บค่ะโปรตีนนะคะ ปิ้งไก่แซ่บแห้งค่ะพี่น้องโอ้ย สุดสิพรรณนาค่ะจักสิว่าจังไดเนาะค่ะมื้อนี้เป็นมื้อที่แซ่บที่สุดค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่แซ่บที่สุดค่ะพี่น้อง เป็นวันที่แซ่บค่ะพี่น้องค่ะเป็นวันที่แซ่บ เป็นวันที่อร่อยที่สุดค่ะ เป็นวันที่สุดแสนจะอร่อยค่ะเพื่อนๆแซ่บไปเบิดทุกอย่างค่ะพี่น้อง แสนจะอร่อยเธอ มาค่ะพี่น้องมากินน้ำกันค่ะ แบบแซ่บเลยค่ะ อู้ สิกินเบิดอยู่บ่คะนี่ กินจะหมดไหมคะเนี่ยโอ้ ส้มตำนี่มีที่มาเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ส้มตำมีเรื่องเล่า ส้มตำมีเรื่องเล่าค่ะพี่น้องค่ะ แบบแซ่บค่ะ เรื่องเล่าก็คือนี่ล่ะหลังจากเลิกงานนี่ล่ะค่ะ อยากกินแซ่บๆว่าซั่นเนาะ คุณแม่เลี้ยงลูกเบิดมื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> ขาประจำโกนะคะ โกจะซื้อกับส้มตำขาประจำนะคะ ไว้ว่างๆตำสู้กินเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ว่างๆก็จะตำสู้กินเนาะแบบตำซั่วใส่แบบ แซ่บๆนะคะ เสิร์ฟบักหุ่งสุกค่ะ แซ่บนะคะเพื่อนๆค่ะอร่อยด้วย แล้วก็กินเผ็ดแล้วก็กินน้ำชาเขียว แต่ละโคตรหวานเลยค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยค่ะที่ทำบ้าน YouTube หรือว่าทำงานอื่นๆนะคะ คนเฮาก็อยู่ที่ความสุขนะคะเนาะ ทำอะไรให้มีความสุขก็พอนะคะ ทำให้มีความสุขชีวิตเราก็จะสุขไปด้วยนะคะ เฮ็ดให้สุขค่ะพี่น้อง สุขชีวิตที่เฮาค่ะ ให้ความสุขมันก็ได้ความสุขค่ะ ทำความสุขก็ได้ความสุข กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะ